ทักทายท่านผู้ชมคือเก่าจ้า ช่วงนี้พากินแต่เห็ดเลย อย่าเบื่ออย่าหน่ายกันเด้อจ้า อยู่บ้านก็กินแบบนี้ละจ้า ช่วงนี้เห็ดออกหลายหลาย มื้อนี้เพื่อนบ้านก็ชวนแจนไปหาเก็บเห็ด บ่ได้ไปเก็บอยู่บ้านเจ้าของจ้า อันนี้เพิ่นชวนไปอยู่อำเภออื่นเนาะจ้า อยู่ไกลๆบ้านพู้นละ ก็จะเป็นเหล่าใหญ่ๆดงใหญ่ๆ มื้อนี้แจนก็ภูมิใจเจ้าของคักจ้า เก็บเห็ดได้บักหลายเลย มีแต่เห็ดกอไคได้เห็ดปวกจิกพร้อมจ้า ได้เห็ดละโงกพร้อม แจนละภูมิใจเจ้าของแรง บ่คิดว่าเจ้าของสิหาเก็บเห็ดได้หลายปานนี้ คนในป่าก็หลายหลายจ้า คนก็หลาย เก็บได้ขนาดนี้ก็ถือว่าเจ้าของเก่งคัก มื้อนี้แจนก็สิเลือกเอาแต่เห็ดกอไค เห็ดละโงก แล้วก็เห็ดปวกเอามาป่นจ้า ส่วนที่เหลือแจนก็สิเก็บไว้ท่านึ่งกิน ถ้าป่นเบิดมันก็สิกินบ่เบิดเนาะจ้า มันหลาย มื้อนี้แจนก็สิป่นใส่แมงดาหอมๆเลยจ้า คั่วบักพริกดิบใส่ ช่วงนี้อยู่เรือนก็กินแต่เห็ดทุกมื้ออีหลีเลยจ้า แนวเห็ดมันออกดีมันหลายเนาะ เดี๋ยวก็แกง เดี๋ยวก็นึ่ง เดี๋ยวก็ป่นสู่กินอยู่หั้น คันแจนบ่ถ่ายก็สิบ่มีคลิปลงเนาะจ้า แจนก็เลยต้องถ่าย อยู่เรือนก็กินแต่เห็ดอีหลีล่ะจ้าช่วงนี้ <laughs> แจนก็สิป่นเผ็ดๆจักหน่อยเนาะจ้า มันจั่งสิแซ่บ ใส่แมงดาสองโตเลยจ้า เอาหอมเบิดคุ้มเลย เห็ดละโงก เห็ดปวก เห็ดกอไคนี่มันสิป่นแซ่บเนาะจ้า เอามาป่นรวมกันนี่มันสิหวาน พากินแต่เห็ดทุกมื้อเลย อย่าพึ่งเบื่ออย่าพึ่งหน่ายกันเด้อจ้า แนวอีสานบ้านเฮาเนาะจ้า ช่วงนี้เห็ดก็ออกหลาย มีอันใดก็กินอันนั้น แมงดาก็หอมคักเลยจ้า มื้อนี้ก็เจริญอาหารอีกแล้ว เห็ดเราต้มสุกแล้วเราก็ไปตำให้มันละเอียดจักหน่อยเนาะจ้า นั่งตำเห็ดไปก็หอมแมงดาไป หอมคักเลยจ้าแมงดานี่ แจนก็สิเฮ็ดน้ำอ๊อจ้อจ้า บ่ใส่น้ำหลายเนาะจ้า เราก็ใส่น้ำต้มปลาแดกลงไป ใส่ผงแซ่บเข้าไป เติมน้ำปลาอีกจักหน่อยจ้า ส่ำนี้ก็แซ่บแล้ว คนโคเลโคเลโคเลให้เข้ากันจักหน่อยจ้า ซิมเบิ่ง หอมคักเลยจ้า เสร็จแล้วจ้า ป่นเห็ดใส่แมงดาเป็นตาแซ่บบ่จ้า มาเด้อจ้า มาจ้ำนำกัน กว่าจะไปเก็บเห็ดมา กว่าจะมานั่งล้าง กว่าจะมาเฮ็ด สุดท้ายก็ค่ำมืดอีกคือเก่าจ้า มาเด้อจ้า มาคุ้ยป่นเห็ด มาจ้ำป่นเห็ดนำอีพ่อ แนวกินบ้านเฮาก็กินง่ายๆ อยู่ง่ายๆแบบนี้ละจ้า สวัสดีจ้า